สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ IVY อีกคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้นั่งอยู่ระเบียงหลังบ้านเลยค่ะ แดดกำลังออกนะคะ บัดนี้ข้อยหั้นได้เวลาจะตัดผักแล้วพี่น้อง มันมีคะน้า ข้อยจะได้เก็บผลผลิตแล้วเด้นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ค่ะ ผลผลิตที่ข้อยปลูกไว้ พี่น้อง คันแม่นมันงามอีหลีหั้นเนาะ ข้อยเอาลงไปปลูกตารางนะ คันแม่นหอยบ่กิน มันก็จะได้หลายต้นอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ มันโลดเหลืออยู่ส่ำนี้ ข้อยจะเก็บไปผัด ข้อยจะเก็บไปผัดแล้วเด้พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ นี่ เป็นจั่งใดเจ้า ซุมเจ้าว่า นี่ค่ะ ต้นแรก ผลผลิตต้นแรกพี่น้อง อ่ะ ยกมาใกล้ๆ ผลผลิตต้นแรก นี่ <laughs> จนว่าออกดอกพี่น้อง มันสิเป็นตากินบ่บุนี่ แต่ว่าข้อยจะตัดลอง นี่ค่ะ ผลผลิตต้นแรกนะคะ ข้อยจะเอาไป อันนี้น่าจะใช้บ่ได้แล้วมั้ง เด็ดออก น่าจะใช้บ่ได้ อันนี้เด็ดออก ผลผลิตต้นแรกเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ งามอยู่เด้ จนว่าแก่ คันแม่นอยู่บ้านเฮาก็บ่กินดอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มันก็ได้เก็บกินคือเก่า อีกต้นหนึ่งพี่น้องขา นี่ ก็เริ่มแก่แล้วคือกัน ข้อยก็จะตัดไป นี่ค่ะ อันใดแก่เฮาก็บ่กินตั๊วเนาะ ดึงออก <laughs> ดึงออก เก็บใบมันไว้ นี่ก็น่าจะพอตัดได้อยู่มั้ง นี่ครับพี่น้อง สรุปแล้วคือ ได้ทั้งหมดสามต้นพี่น้อง ได้ทั้งหมด <laughs> สามต้น ข้อยจะเอาไปผัดพี่น้อง พอดีคาบหนึ่ง พอดีกินได้คาบหนึ่งนะคะ ผลผลิตล็อตแรกออกมาแล้วค่ะ พอดีได้คาบหนึ่ง ไปค่ะ เอาไปผัดกัน ปุ๊บ ต้นมะเขือก็กำลังงาม เหลืออีกหน่อยนึง ต้องเก็บพี่น้อง คันบ่เก็บมันก็บ่ได้ เพราะว่าจะกลับไทยแล้ว เดี๋ยวมันจะตาย <laughs> บ่มีคนหดน้ำ
มาค่ะพี่น้อง ถึงตอนนี้ก็ล้างผักกันนะคะ ข้อยก็จะเอามาล้างมันสะอาดนะคะ พี่น้องค่ะ ล้างไปจั่งซี้จนมันสะอาดเนาะ ก็บ่ต้องล้างหยังหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าปลูกอยู่เทิงบ้านอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่ล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ข้อยก็เอามาหั่นนะคะพี่น้อง หั่นพอดีคำนี่ล่ะ เป็นชิ้นน้อยๆ แต่อีตน แต่อีตนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มีอยู่ส่ำนี่หนึ่ง เฮ็ดแกงแหยงอยู่ แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ คาบหนึ่ง หลังจากที่หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็เตรียมเอาไปผัดได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือผัดหมูสุกเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ปรุงรสนะคะ ตามใจชอบ บางอย่างนี่ข้อยก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ พอมันเริ่มสุกแล้วข้อยก็ใส่ผักนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนการใส่ผักแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ได้จานหนึ่งพอดี
บัดพอแต่ข้อยใส่ผักลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็จะถ่าให้ผักสุกนะคะ ก็จะใช้เวลาบ่โดนดอกพี่น้อง ประมาณนาทีหนึ่งนี่ล่ะ หรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ ให้ผักมันยุบสุกแล้วก็ปรุง ตักใส่จานเอามากินได้เลยค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็เสร็จสรรพแล้วค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ คะน้าหมูสามชั้นพี่น้อง บ่มีหมูกรอบนะคะ ข้อยก็เลยได้ใส่หมูสามชั้นแทนนะคะ อันมันก็มีกระดูกข้างมานำพี่น้อง จักข้อยซื้อจั่งใดดอก มันได้กระดูกข้าง คันสิถิ่มก็เสียดายพี่น้อง ข้อยก็เลยผัดรวมกันไปเลยนะคะ
ร้อยค่ะ เมนูมื้อนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ